สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ วันนี้ มี kawasaki นะครับ ขนาด สองแรงแล้วกัน D ทู เค นะครับ ตัวนี้เป็น เล็กพริกขี้หนูอ่ะ ตัวนี้นะ มันจะแวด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 น่าดูเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน นี่ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะ นะครับ นี่แฮนด์เราเปลี่ยนให้ แต่ว่าใส่คันเร่งให้เดิมญี่ปุ่นไป นะครับ หาง แล้วก็อ่ะแถมใบมีดญี่ปุ่นไปให้เลย คมๆนะครับ คมนะครับ ตัวนี้ใหม่นะครับ คม ตัดสักรอบหนึ่งก็ขาวจั่วเลยนะฮะ น้ำหนักเท่าไหร่เจมน้ำหนัก
สี่โล
สี่ปลายสี่ปลาย สี่ปลายปลายอ่ะ เดี๋ยวพี่ๆลองฟังเสียงดู มันเล็กพริกขี้หนูมากเลยนะครับตัวนี้ สวิตช์เอาขึ้นแล้ว อ่า แว้นหน่อย อ่า นี่ ใครที่ชื่นชอบ เครื่องตัดหญ้าเล็กๆนะครับ เล็กๆ แว้นๆ ไม่ค่อยเกเรนะครับ ไม่ค่อยเกเร kawasaki นะครับ ตอนนี้แจ๋วนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ ข้างในเราบริการให้ใหม่หมดแล้ว เอาเท่าไหร่ดีปีใหม่ แบ่งปัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง ตัวเดียวนะครับ ราคานี้ไม่มีนะครับ kawasaki ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง พี่ๆท่านไหนชื่นชอบก็ปิดไปได้เลย เดี๋ยวมีสายสะพายให้เรียบร้อย เก็บปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ พื้นที่ห่างไกลเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท ถ้าโอนส่งก็ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รีบๆนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นคน แว้นไม่มีอีกแล้ว สองเก้าห้าศูนย์ สวัสดีครับ